บูน้อยครับผมบูน้อยครับผมนอนเว้นค่ะทุกคนครับมานอนเว้นน้ำผมครับสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อากาศเป็นใจครับฝนตกแล้วก็ลมแรงข้างนอก นี่นะคะมาน้อยก็จะเป็นหน่งประมาณนี้ค่ะนอนเป็นชั่วโมงละนอนเป็นชั่วโมงแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ บูน้อยนอนเป็นชั่วโมงแล้วครับผมเอาท่าไหนลูกเอาท่าไหนเอาท่านี้เหรอ มาน่อยขี้ดื้อค่ะทุกคนบูน้อยขี้ดือ้อบูน้อยขี้ดื้อนอนเว้นครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม